เอากันแล้วครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Counter Side กันนะครับผม วันนี้ผมเห็นไอ้ตัวนี้เข้ามานะครับไอ้ตัวที่ผมอวยที่สุดในเกมตั้งแต่เล่นเกมมาเนี่ยแบบ ตัวนี้คือแบบ บาดตาบาดใจบาดกระเป๋าตังค์ซะเหลือเกินนะครับ ผมก็เลยแบบ ดองตั๋วมาเพื่อมันตัวเดียวเลย 3,000 ตัวนะครับ ตัวนี้ผมก็เห็นเขาว่ามันเป็นตัวที่เก่งเอาเรื่องอยู่นะครับผม ก็สุ่มแม่งเลยแล้วกัน เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมไปเลย10 โลแรกจัดไป เดี๋ยว ปับ ขาวมาเลยนะครับ ปล่อยไปก่อน10 โลแรกก็เล่นไปแล้วมีลางอยู่นะ ผมแอบไปสุ่มมาแล้วประมาณ50 โลนะครับ เดี๋ยวเราต้องเล่นทีเพลซะก่อน จากประสบการณ์ที่ผมดูมานะแต่ละคนเปิดตู้กาชา เขาจะชอบเปิดแบบลากลงมาทีเดียวเลยใช่ไหมครับ แต่นี่สูตรของผมดูและนำจำไปใช้ เราค่อยๆเปิดออกมา เปิดออกมา ปาบ แสงสีม่วงขึ้นมาปิดไปก่อน ใจเย็นๆ แล้วก็เปิดออกมาใหม่ ยังสีม่วงอยู่ใจเย็นๆเอาไว้ ที่เผลอไปเลยละกัน นี่ไง
오랜만이군요, 관리자님.
โอ้โห
제가 온 건 수연이에겐 비밀이에 요.
ไม่อยากจะคุยนะครับ ประมาณ70 โลได้นะเมื่อกี้นี้ คือผมไปแอบสุ่มมา50 กว่าโลแล้ว เนี่ย 3,000 ตัว โอ้โห เพิ่งใช้ไปเพียงแค่400 กว่าเอง ได้มาแล้ว โคตรคุ้ม เอากันแล้วครับผมสำหรับคลิปนายูบินก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ผมขอไปอัพตัวละครก่อนนะครับผม ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ